ท่านระโยคาวาจร์ทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะนำเรื่องราวของนรกขุมที่แปดมาเล่าสู่กันฟังแต่ความจริงเรื่องที่เล่าสู่กันฟังนี้ไม่ใช่ความรู้ของผมผมก็งัดอัมบาลีเรื่องนรกที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้มาอ่านให้ท่านฟัง <c oughs> สำหรับบาลีเรื่องนรกขุมที่แปดขอพูดเป็นภาษาไทยเลยไม่นำบาลีมาพูดมันจะยุง่งท่านให้นามว่าอาเวจีมหานรกอเวจีมหานรกนี้เป็นนรกที่น่าพิสมัยมากรวมความว่านรกแต่ละขุมมีคนก็ถามกันอยู่เสมอ ว่านรกจะบรรจุคนได้ทั่วโลกหรือ,อยังไงแต่ผมก็ขอตอบว่านรกพ่ยงขุมเดียวคนในโลกทั้งหมดเพิ่มอีกสักพันเท่าแสนเท่าก็ยังไม่เต็มนรกเพราะว่านรกกับสวรรค์มีสภาพพิเศษเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง <c oughs> คือว่าจะมีอะไรพอดีพอดีอยู่เสมอ กับคนที่ไปในแดนนั้นไม่เหมือนในเมืองมนุษย์ในเมืองมนุษย์เรามันจะมีแคบมีครับเรียกว่ามีไม่พอสําหรับเมืองสวรรค์ก็ดีเมืองนรกก็ดีมีคําว่าพออยู่เสมอฉะนั้นท่านนั่งหลที่มีความต้องการไปในรกก็ไม่ต้องมีความห่วงใยว่าดินแดนในเมืองนรกนั้นจะเต็มเกินไปท่านจะอยู่ไม่ได้ เพราะว่าทานนรกยินดีต้อนรับท่านเสมอนี่ความจริงเขาไม่ได้จ้างผมมาโฆษณาหรอกนะแต่ว่าผมเต็มใจโฆษณาให้แกเมืองนรกเพราะว่าเห็นว่าคนส่วนมากเขาพอใจจะไปกันก็เกรงว่าจะหนักใจว่าเมืองนรกมันจะเต็มเสียก่อนเรื่องนี้ไม่ต้องวิตกกังวลเขาจัดสรรไม่พอเพียงแกคนทั้งหลายที่จะไปในเมืองนั้น มาคุยกันคณนรกขุมใหญ่คือเวจีมหานรกท่านบอกว่าบรรดาสัตว์ที่ไปอยู่ในนรกขุมนี้ได้รับความทุกข์โทษอย่างแสนสาหัสเพราะว่าในระหว่างแห่งเปลวไฟและความทุกข์ไม่มีความว่างเว้นเลยแม้แต่นิดเดียว ในนรกนี้ไม่มีการหยุดพักแม้แต่สักระยะหนึ่งเฮ้ยมออก็ทุกขุมนั่นแหละเออบาลีแทนว่าอย่างนั้นแต่ความจริงเพราะว่านรกทุกขุมไม่มีเวลาหยุดไม่มีเวลาพักเขาขยันในนี่นี่ญาบ,บานบ้านหมอนี่เรียกชื่อลิ้นมันแข็ง แกขยันทํางานอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องห่วงว่าแกจะเหน็ดจะเหนื่อยสัตว์นรกได้รับความทุกข์ทรมานอยู่อย่างหนักเสมอตลอดเวลา <c oughs> ไม่ใช่บางครั้งบางคราวแม้ท่านพันนาทะแย่เลยมืนก็คนอื่นเพราะว่านรกขุมนี้ชื่อว่าอเวจีมหานรกเป็นนรกที่ปราถิจากอา ปราศจากอะไรเป็นนรกที่ปราศจากค,คลื่นคือความเบาบางแห่งความทุกข์ท่านพนาท่านไม่ก็ดีนะอตาผมมันไม่เคยดีอนนังซื้อไม่เคยออกเ <c oughs> <c oughs> นี่ยว่าคุณท่านไปก่อนวันนี้ยังไงยังไงก็เห็นยังมีทางคุยนอกเรื่องกันได้บ้าง เมื่อกล่าวถึงชีวิตแห่งความเป็นอยู่เหล่าสัตว์ในเวจีมหานรกท่านว่าอย่างนั้นท่านบอกว่ามีความเป็นอยู่อย่างทรม,มานได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสที่สุดเพราะว่าเวจีมหานรกเป็นนรกขุมใหญ่ที่สุดกว้างกว่าบรรดานรกทั้งหมด ผมบอกแล้วบอกว่านรกคุมนี้เขาชอบเก็บพระเก็บเนนอพระเนนไม่ต้องห่วงถ้าอยากจะไปนรกคุมนี้แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไปไม่ได้เขาเตรียมไว้แล้วท่านบอกว่าน่ากลัวหน้าสยดสยองและเป็นที่ราวก็ว่าเมืองใหญ่ล้อมรอบไปด้วยกำแพงเหล็กอันรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ไปด้วยแสงไฟ ไฟไม่ใช่มีแต่แสงอย่างเดียวมีความร้อนจัดภายในก็มีเปลวไฟร้อนระอุท่านบอกว่าเปลวไฟนี่ความจริงไม่ใช่เปลวมันเป็นกระแสฟไฟที่ร้อนระอุพระนรกคุมนี้ไม่มีเปลวนะไฟมันละเอียดจริงๆไม่สัตว์นรกนยุนเนียงนิดทั้งกลางวันและกลางคืนไม่ว่างเว้น นี่ว่าตามสำนวนของท่านนะมม่ครูครากครากรกันหน่อย <c oughs> แล้วสัตว์ที่ไปเกิดในนรกมหานรกอเวจีนี้ก็มีประมาณมากกว่านรกคุมอื่นๆแอๆอัดยัดเยียดเบียดเสียดกันไหมผมไม่เห็นแออัดเลยอยู่ก็อย่างสบ,บายบอกแออัดยัดเยียดที่หมายความว่าเป็นสัตว์เป็นแดนที่มีสัตว์นรกมากที่สุดก็แล้วกัน อันนี้เห็นจะเป็นอัตกถาจาย์สอดใส่คำคำมางบอกว่าแอาอัดยัดเหยียดไม่เมีผมเห็นแล้วไม่มีอยู่กันอย่างสบายและการสวัยทุกขเวททุกขรทโทษทเวท,ทนาในกลุ่มนี้ก็มีอาการแตกต่างกันไปหลายทิยาบทนี่จริงพข้อนี้ท่านพูดของท่านถูกเอผมจะมากไปะมัง ความจริงนี่เป็นพระพุทธพจน์ทบทพระบาลีแต่ก็มีอัตถกถาเติมเข้ามาบ้างจะไปบอกว่านี่จะลืมว่าพระพุทธเจ้าท่านพูดท่านถกเสมอท่านบอกว่าหลายดียาบทคือหลายท่าหลายทางเช่นคนเคยยืนทําบาปอกุศลไว้ก็ต้องทุกทรมานอยู่ในดยาบทยืนเคยเดินทำบาปไว้ก็ต้องเดินทนทุกข์อยู่ เอ๊ะ hey, ไม่จริงจริงหรือไม่จริงพมไปไม่ถัว่วเคยนั่งเคยนอนทําบาปไว้ก็จะมานั่งมันนอนเสวยทุกขเวทนาในมหานรกนี้อิมหมายความว่าคนเคยเดินทําบาปก็อยู่ในท่าเดินรวมความว่าเคยทําบาปกรรมเอาไว้อย่างไรก็ต้องเสวยทุกขเวทนาในยาบทนั่นในมหานรกนี้ เดี๋ยวเพื่นจะคุยให้ฟังด้วยลักษณะเช่นนี้จนกว่าจะหมดอายุไขสำหรับอายุไขของนรกขุมนี้ก็มีเวลาหนึ่งกับสบายเป็นนันนว่านารกขุมใหญ่ปขุมหมดกันปขุมเพียงเท่านี้แล้วก็อย่านึกว่าหมดแต่เพียงเท่านี้นะยังมมีอีกหลายร้อยขุมที่กำลังจะรับรองท่านอยู่ข้างหน้า เป็นอันว่าเวจีมหานรกนี้ผมเคยแปลภาษาบาลีเคยแปลบาลีมาท่านบอกว่าเป็นอัจรังผมก็มานั่งคิดว่าอเวจีมหานรกเป็นนรกที่ประกอบไปทุกเวทนาอย่างหนักทำไมท่านยิงใช้สัพท์อัจรังคำว่าอัจรังนี่คือไม่หวัน่นไม่ไหวไม่ดิน้นไม่รน อยู่กันแบบสงบคราวนี้ก็ไปดูบาลีต่อไปบาลีต่อไปท่านก็เลยบอกว่าไอ้ที่เป้าเป็นอาจารังนะั่นแต่ความจริงไม่ใช่ว่าอยู่กันแบบสบายแต่ว่าถูกหอกตรึงไว้หมดขยับขยื่นไม่ได้คราวนี้อาจารังแนะ่ไม่ดิน้นไม่รนไม่วันไม่ไหว <c oughs> ดูตัวอย่างท่านโกการิกะรู้จักกันไหมล่ะพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยรู้จักท่านโกการิกะไหมแล้วก็หลวงพี่ภูะพิองค์คือหลวงพี่เทวทัตหลวงพี่โกการิกะกับหลวงพี่คือพระเทวทัตนี่ท่านอยู่กันคนละคนละอิอทธิยาบทเอาพูดง่างดีกว่าผู้ภาษาไทยอยู่กันคนละท่า อิริยาบทเป็นภาษาบาลีมีท่าไม่เหมือนกันเพราะว่าพระเทวทัตอยู่ในท่ายืนแต่ท่านแบโกกาดิกะอยู่ในท่านั่งแต่ไม่ใช่นั่งปกติท่านลองทําท่าตามผมพูดดูก็ได้ลุกขึมนั่งเหยียดขาไปหน่อยหนึ่งชั้นเข่าขึ้นแล้วสองมือรัดปลายเข่า ในท่านี้นะท่าของท่านากโกกาลิกะ <c oughs> และไปดูแล้วมันมีกำแพงเหล็กอยู่สี่ด้านคือว่าตามที่อยู่ท่านบอกว่าเบียดเสียดยัดเยียดกันนั่นก็หมายความว่าคนในนรกขุมนี้นะ่ยมันมากเหลือเกินได้การที่จะไปนั่งเบียดกันในนรกที่มันไม่มีผมไม่ได้เห็นนี่ ที่ตาลุงเกชี้ให้ดูก็มันไม่เห็นเบียดกันเลยแต่ว่าท่านใช้สัพท์ไอส้สำนวนศัพ์เนี่ยทานานาน,านานเข้าแล้วมันจะมีการดัดแปลงแก้ไขเะ <c oughs> นั้นท่านยังไม่ยอมให้เลิกพระบาลีบาลีนี่ต้องส่งไว้แต่คืนใช้เป็นภาษาไทยกันทั้งหมดไม่มีภาษาวาลีควบคุมไม่ช้าก็พัง <c oughs> นี่เพียงท่านแปลในบาลีออกมาก็ยังสอดแทรกถ้อยคําเบียดเสียดยัดเยียดเข้าไปนี่มันผิดไม่ถูกทําไมถึงว่าไม่ถูกอันนี้ผมขอกล่าวให้ท่านฟังขอบอกท่านเพราะว่าผมเคยตายผมไม่ได้ใช้ชานสมาบัติ ผมไม่รู้ตอนนั้นเป็นเด็กชานสมาบัติเป็นยังไงผมไม่รู้ผมรู้แต่ว่าผมเคยตายตายแล้วก็ไปใกล้แดนนรกในขณะที่ไปถึงในคราวนั้นก็ปรากฏว่าท่านลงพู้มพผู้มีจิตอารีถามว่าต้องการจะดูอะไรนี่ผมเป็นเด็กๆนี่ผมก็ไม่รู้ มารรกรบันมีกี่ร้อยกี่พันขุมมีกี่ขุมกันก็ไม่รู้ที่รู้กันได้เป็นจำเจกันอยู่เสมอก็คือเวจีมหานรกเราะท่านผู้ใหญ่ท่านขู่ไว้เสมอว่าถ้าทําไม่ดีแล้วก็จะต้องตกนรกอย่างเถนเทวทัตถ้าว่าอย่างนั้นผมก็เลยถามว่าเถนเทวทัตท่านอยู่ที่ไหน ได้ก็บอกว่าอยู่ในเ,เวจีมหานรกถามท่านผู้ใหญ่ว่าเ,เวจีมหานรกเป็นยังไงท่านบอกว่าเต็มไปด้วยความลําบากมากมีไฟเผามีหอกตรึงเมื่อถามทานายตีว่าท่านท่านเห็นไหมนี่ท่านผู้ใหญ่ที่เป็นครวาดนะคุณแม่ผมและคุณยายผมท่านบอกว่าท่านไม่เห็นลุงพ่อปานเล่าให้ฟังเออเอาข้อที่ <c oughs> ก็หมดเรื่องกันมันก็ต้องจบลงตรงนี้อ่ะเพราะว่าท่านไม่ได้เห็นหลวงพ่อปานท่านเล่าให้ฟังก็ต้องเชื่อท่านมาตอนระยะหลังตอนที่ไปพบกับท่านหลงตามนัดหมายท่านลุงถามว่าต้องการดูอะไรผมก็ขอเป็นอันดับแรกว่าต้องการดูเอเวจีมหานรก ท่านลุงลองเออนั่นถามว่าทําไมจึงอยากดูกมนี้ก็เลยบอกท่านว่าได้ยินท่านแม่กับท่านยายบอกไว้เสมอว่าถ้าทําไม่ดีมีความอากตัญญูไม่รู้คนๆอย่างเทนเทวทัตแล้วก็จะต้องตกอเวจีมหานรกท่านลุงบอกว่าใช่ ถูกแล้วแต่ว่าเวจีมหานรกนี่ไม่ใช่จะมาตกแต่เฉพาะคนอกัอกตันยูไม่รู้คนคนเท่านั้นถึงแ,แม้ว่าบาปกรรมอย่างอื่นเช่นปานาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ดีมีการลักการขโมยคดโกงยือแย่งก็ดีหรือว,ว่าทำการมเมสเมชาจายก็ดี ปากร้ายใจเสียคือพูดปดมดเท็จก็ดีหรือว่าทำจิตกเกลือกล้วไปได้ความเสียสติคือการดื่มน้ำเมาก็ดีแต่หมดอย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่แค่นี้หรือข้าพ่อข้าแม่ข้าพระรันทำร้ายพระพุทธเจ้าถึงหอบโรหิต ทำสังฆเพศทำสงฆ์ให้แตกกันขโมยของสงฆ์ขโมยของส่วนสธนาธารณประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นท่านบอกว่าลงอเวจีมหานรกเหมือนกันสำหรับการฆ่าสัตว์ชีวิตถ้าทำไปอาจินกรรมก็ลงนนรกขุมนี้รักขโมยยื้อแย่งคดโกงไปอจินกรรมก็ลงอเวจีมหานรกเหมือนกัน ทำการเมสมิชาจารย์เป็นปกติแปลจินตกรรมก็ลงเหมือนกันปากร้ายใจเสียก็ลงอเวจีแปลจินตกรรมแม่ไม่ใช่จินตกรรมเฉยๆนะถ้าไปด่าพระอรหันต์พระพุทธเจ้าเข้าแล้วก็ไม่ต้องแปลจินตกรรมหลอกเอาแค่ด่าคราวเดียวก็ลงอเวจีมาหานรกแม่ท่านพูดแล้วก็อ่อนใจ หรือว่าดื่มสุราเมรไรเป็นปกติขาดส,สติสมัญญะก็ลงอเวจีมหานรกฟังท่านลงอธเบายให้ฟังใจหายวาบให้ใจหายข้ออื่นนะไม่เท่าไรไมาใจหายตอนนี้ถ้าตอนโตๆแล้วมันนึกใจไม่สบายโทษปานาติบาตแปลจินตกรรมของผมไม่มี อันนี้อธินาทานในชีวิตนี่ไม่เคยลักไม่เคยเคยขโมยไครว่านาทีบาตรทำบ้างเล็กน้อยฆ่าสัตว์ไม่ถึงสิบตัวแต่ค่าควรเกินกว่าสามสิบอย่างไม่เป็นจินตกรรมนี่แลวการพูดโกโหกหมดเทสอีนี่ไม่ค่อยดีนะคะถ้าดื่มสุราไม่ไรไม่เป็นไรไม่มีแน่แต่ว่าสองข้อนะั้นไม่ค่อยดีนะสิ ข้อไหนล่ะกาเมสุมิชาจา์กับโกหกเรื่องโกหกนะี่แต่คนเจ้าชู้มันไม่โกหกไม่เมียไม่โกหกเราสาวเขาไม่เชื่อก็เลยหักโกหกาสาวเขาเชื่อไอ้สองข้อนี่แม่มันมีโทษมากจริงๆแล้วโกหกท่านผู้ใหญ่ไม่ได้โกหกโกหกผู้หญิงสมัยก่อนนะสมัยนี้เลิกแล้ว แกแล้วโกหกไปก็ไม่มีประโยชน์เป็นนวัตนากลัวไอ้โทษกามเมีนี่มันจะลากลงอเวจีมหานรกนี่ผมนึกเฉยๆนะผมยังไม่ได้ไปแน่นรันรกคุมนี้ก็ยังไม่เคยไปผมบอกแล้วนี่คุมที่เจกับคุมที่แปดเนี่ยผมไม่เคยไปกับเขาลงไปถามท่านลงว่าคุมไหนเคยมามั่งท่านไล่เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกขุมนี่เป็นผู้ชำนาญการขึ้นขึ้นลงลงอยู่เสมอแล้วก็ต้องผ่านนรกบริวารยมมรกิยันรกอีกสิบขุมนรกบริวารอีกสี่ขุม <c oughs> การเป็นเปลิดแปลสุรกายเป็นสติฉันผมชำนาญทุกอย่างนี่ผมคุยอวดท่านซัก็ยังได้ว่าพวกท่านนั้งหลายนี่ชำนาญแค่ผมลอเปล่ายังไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าใครจะเก่งกว่าผมแต่ผมนึกว่าผมเก่งในท่าทางลงนรกในผมลงมาบานจะท่านลงชี้จังหวะได้เห็นภาพแต่ละคราวที่ลงนรกเพราะสายกรรมอะไรเป็นเหตุมาดูดูแล้วก็ที่ท่านลงพูดกับพระบาลีที่องค์สมเด็จพระโรมันโลกแกเชสทรงตัดไว้มันเหมือนกันแม่นึกสบายใจ ในฐานะที่เราเป็นผู้ชำนาญในการลงนรกไนการเกิดเป็นเปรตแปลสุรกายเป็นสติระชานเราเป็นผู้ชำนาญการเราก็เบ่งได้แต่เสีนยนใดไม่มีเงินเดือนนี่ในเมื่อต้องการจะดูนรกท่านลงุงทั้งก็บอกกับตรงนี้ยังไงชี้ปั๊บนรกกะเวจียอยู่ใกล้นิดเดียว แต่เป็นอนาภาพของท่านผมว่าท่านไม่ได้ยกนรกมาแต่เทว่าบางทีอนาภาพของท่านทำให้เห็นไกลท่านถามว่าต้องการดูใครอันดับแรกบอกว่าต้องการดูบริเวณของนรกทั้งหมดก็เห็นบริเวณของนรกทั้งหมดมันกว้างใหญ่ไพศาลมองมาดูโลกมนุษย์ไปเปรียบเทียบอะไรไม่ได้เลย กับมาเวจีมหานรกโลกมนุษย์นี่มีปริมาณเท่าสักแหมนหนึ่งในส,สักพันล้านเท่ามั้งไม่ใช่หนึ่งในร้อยกว้างขวางมากฉะนั้นท่านทั้งหลายที่คิดว่าอาเวจีจะเต็มท่านจะไปอยู่ไม่ได้ไม่ต้องกลัว <c oughs> นรกในเวจีมหานรกที่อาตกระทานผู้แปลนะไม่ใช่อาตถาถาจารย์ ที่ผมอาะนังสือมาอ่านเมื่อกี้ท่านผู้แปลแย่ครับบอกว่าเบียดเสียดยัดเยียกันนะไม่จริงเขาอยู่กันเป็นห้องห้องเหมือนก็ห้องนอนในโรงแรมไม่ปะไม่ปนกัน <c oughs> คนหนึ่งก็มีหนึ่งห้องนี้เท่าที่เห็น แสงไฟที่นั่นละเอียดมากมีความร้อนจัดเด็กที่เหล็กที่เป็นกำแพงสีด้านและข้างบนข้างล่างเป็นหกด้านด้วยกัน <c oughs> แสงแดงโชนจัดไฟละเอียดเหมือนกับไฟไอ้ไฟที่ร้อนจัดสังเกตดูเตาสูบเผาเรือเผาเรือเวลาไฟที่เป็นเปลว่ยไม่ร้อนจัดเวลาที่มันร้อนจัดจริงๆมันไม่มีเปลวละเอียด แต่ว่าไฟแนเ,เวจีมหานรกที่มันละเอียดจริงกว่านั้น่ยดมบางเจาวมรยากาศสัตว์ที่อยู่ในนั้นกระดูกแดงฉานสัตว์แต่ละคนสัตว์นรกแต่ละคนสูขอ,อกตรึงขยับกายไม่ได้เลยไม่ใช่เล่มเดียวนะอย่างพระเทวทัตมันพุ่งลงมาจากเพดานทะลุหัวตั้งแต่หัวทะลุตูดจนไปปักอยู่ข้างล่างปลายอยู่ข้างล่าง ไอ้ตัวหอกปักอยู่งล่างปลายหอกติดยูขมบนแล้วปักจะข้างหน้าไปหางหลังปักจะข้างหลังไปหางหน้าปักข้างซ้ายไปหขาขวาขวาไปหาซ้ายท่านยืนกลางแขนกลางขาเสียบหมดทั้งตัวดูแล้วไอ้หอกนี่มันเกินกว่าสิบเล่มไปดูท่านโกกาลิกะมองดูถามว่าโกท่านโกกาลิกะคู่หูกับวเทวทัตอยู่ตรงไหน ท่านก็ชี้ไปไปอยู่ห้องใกล้ๆก,กันกระดูกแดงฉานนั่งในท่าที่พระพุตรบอกแล้วเมื่อกี้นี้มีหอกตรึงหมดทุกทุลยะการขยับขยืขย้อนไม่มีนรกุมนี้ไม่มีใครร้องแสดงว่ามีความสบ,บายมากที่ไม่ร้องเพราะอะไรเพราะหอกมันเสียบปากเขาไว้ขยับปากก็ไม่ได้โอโ้สบาย นี่เป็นอาการในเวจีมหานรกส่วนหนึ่งที่นำมาเล่าสู่ท่านฟังแล้วก็จะเรื่องอต่างๆมาเล่าสู่ท่านฟังตามระบาลีแล้วก็เทียบกับที่เห็นมาผมเองคนอยากรู้อยากเห็นถ้าก็รู้อยู่แล้ว <c oughs> ถ้าท่านย้อนเข้ามาหาถามว่าบาปการรมอะไรของพระเทวทัตกับท่านรบกโกกาลิกะก็ต้องของบอกว่าพระเทวทัต บาทเทเยอทยานต้องการความยิ่งใหญ่ในระพศาสนาในความทะเยอะยานของจิตที่ตัวเองมันเลวแต่ว่าคิดว่าดีเนี่ยอย่างเทวทัตเทวทัตปราจจากความกตัญญูรู้คุณในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเห็นว่าพระพุทธเจ้าใจดีและท่านนงตนว่าตนนี้ก็เป็นลูกของลุงพระพุทธเจ้าเป็นพี่ด้วยแล้วก็เป็นพี่ของบ้านนางพิมพาซึ่งเป็นมเหสีของสมเด็จพระจินสีสมัยเป็นครวัต <c oughs> เมื่อบวชเข้ามาแล้วได้พิญญาสมาบัติหอเหินในอากาศนิรมิกกายได้ก็เกิดความกำเริบอยากจะปกครองสง ไปขออนิญาตพระพุทธเจา้าพระพุทธเจา้าไม่ส่งอนุญาตก็โกรธความจริงไม่ได้ดูตัวตัวได้แค่พิญญาสมาบัติซึ่งเป็นโลกีระชันดีซึ่งอากาสาวกทั้งสองพระหัน์ก็ยังมีมากการที่ยาวหมูป่าเข้าไปปกครองอาะสีมันจะเหมาะสมกันเพียงใดแต่เทวทัตไม่รู้สึกตัว <c oughs> ต่อมาก็หาทางกลั่นแกล้งพระพุทธเจ้าจ้างนายขมังธนูเข้าไปยิงพระพุทธเจา้าแต่พระพุทธเจ้าก็ทรงโปรดให้ในายขมังธนูพวกนั้นเป็นประสูตดาสีทาคานาคาหันกันไปบ้างต่อมากลิ้งหินให้ทับพระพุทธเจ้าบังเอิญเศษหินแตกแล้วไปกระทบรถงานพระบาทพระพุทธเจ้าหลอบโรหิต หลังจากนั้นมาก็ปล่อยช้างนาลาคิลีให้แทงพระพุทธเจ้าแต่พระอนุนก็นิ้วชี้ยันหน้าไว้ท้ายช้างตูดจ้ำดินทำมันอันตรายพระพุทธเจ้าไม่ได้ต่อจากนั้นก็ทำกรรมใหญ่คือ่สังเพศทำสง์ที่อยู่ร่วมกันให้แตกความสามัคคีกันเป็นสองพวก <c oughs> จึกระทั่งไม่สามารถจะลงสัง,งกรรมร่วมกันได้ ท่านบวกรรมนี้เป็นกรรมหนักที่สุดที่าเทวทัตก,กับพระโกการิกาทำรรเป็นอันว่าพระเทวทัตธรรมกรรมหนักมากจนกระทั่งธรณีไม่สามารถจะส่งไว้ได้แยกลงอเวจียังไม่ทันตาย <c oughs> สำหรับพระโกการิกานั้นมาตายแล้วจึงลงอเวจีมหานรกนี่เล่าไว้กันฟังคร่าวๆย่อๆ จะได้จำง่ายๆเอาเรื่องราวละเอียดมาเล่าสู่กันฟังนะ่ะมันจำไม่ไหวจำต้นได้ก็ลืมปลายจำปลายได้ก็ลืมต้นรวมความว่าคนที่ยันลงอเวจีมหานรกก็เป็นคนที่ไม่รู้จักความคําว่าดีคําว่าดีในด้านศีลด้านธรรมคนประเภทนี้ไม่รู้จัก รู้จักอย่างเดียวคือความเมาในหน้าที่ความเมาในศักดิ์ศรีความเมาในอำนาจเมาในความไม่รู้คุณคนเมาในการทำรรกุศลโดยไม่ว่างไม่เว้นไม่สามารถจะเลื่องตนนี้เข้าถึงความดีได้ในที่สุดก็ต้องมาลงอเวจีมหานรกสำหรับเรื่องอเวจีนี้บุนคคลที่ลงมีตัวอย่างมากแต่ว่าคุมอื่นไม่เคยมี ในวันหลังจะนำมาคุยให้ฟังต่อไปว่าใครบ้างอันดับแรกก็ควรจะพวกพระมาไล่ฟังก่อนสำหรับวันนี้ท่านสาวกข้อองสมเด็จพระชินวรเรื่องตอนต้นก่อนที่จะสอนเรื่องกรรมฐา,านมองดูเวลาก็หมดแล้วเ็วกต้องขอหยุดก่อนเพราะความสุขสวัสดพิพิพนะัฒนามงคลสมบูรณ์ผล,ผลจงมีแด,ด่ทุกท่านผู้รับฟังสวัสดี ในตอนนี้ไปเขาบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายโปรดตั้งใจเตรียมตัวเพื่อสมาทานพระกรรมฐาน <c oughs> และฟังคำแนะนำในการปฏิบัติกรรมฐานสำหรับวันนี้ขึ้นต้นกระสินสิบเตรียมตัวรับฟังได้แล้ว